สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ 4 กุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2565 นะครับเราเจอกัน สายๆแบบนี้ครับวันนี้มีเรื่องที่น่าสนใจนะครับก่อนอื่นช่วงแรกของรายการนี่จะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับว่ากันในเรื่องของปัญหา อ้อยสดสกปรก คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับมันมีปัญหาเรื่องการเก็บอ้อยเก็บเกี่ยวอ้อยเนี่ยนะครับที่จะเอาไปเข้าโรงหีบ ทีนี้เวลาเขาเก็บเกี่ยวเนี่ยเขาไม่ได้ตัดยอดบ้างหรือว่าไม่ได้มีการสางใบอ้อยออกบ้างนะครับก็เลยกลายเป็น อ้อยมีสิ่งปนเปื้อนหรือที่เรียกกันว่าอ้อยยอดยาวนะครับก็เลยทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาว่าและอย่างนี้จะหาทางแก้ปัญหากันได้อย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณสามารถน้อยวันผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และแผนงานสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายในช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเก็บตกเศรษฐกิจครับวันนี้วันศุกร์ก็จะเป็น เรื่องของคุณมงคลลีลาธรรมนะครับกรรมการธนาคารออมสินและอดีตกรรมการผู้จัดการธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยนะครับว่ากันในเรื่องของ SME ด้านบริการด้านอาหาร และก็ด้านโรงแรมนะครับจะต้องเตรียมพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวที่ คาดว่าจะมาจากซาอุดิอาระเบียเพิ่มขึ้นอย่างไรนะครับไปคุยกันในช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับ ธนาคารออมสินครับได้ออกสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพขึ้นมานะครับโดยกำหนดอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ 3.99 ต่อปีซึ่งจะเป็นดอกเบี้ยตลอดอายุสัญญานะครับการผ่อนชำระก็เป็นแบบลดต้นลดดอกครับไม่เกิน5ปีซึ่งผู้ที่สนใจจะต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งเลยเนี่ยก็คือเป็นผู้ที่เริ่มประกอบอาชีพหรือว่าเป็นผู้ประกอบการรายย่อยก็ได้นะครับจะเป็นช่างฝีมือทุกประเภทก็ได้งานศิลปะก็ได้ช่างหัตถศิลป์ก็ได้หรือว่าถ้าไม่ได้เป็นช่างฝีมือแต่ว่าผ่านการฝึกอบรมอาชีพมาแล้ว ก็ต้องมีใบประกาศนียบัตรหรือมีวุฒิบัตรเพื่อเป็นการรับรองว่าได้ผ่านการอบรมมาแล้วด้วยนะครับวงเงินสินเชื่อสำหรับกลุ่มนี้คือ 50,000 บาทครับกลุ่มที่2นะครับเป็นกลุ่มผู้ขับขี่รถสาธารณะกลุ่มนี้จะต้องมีใบอนุญาตผู้ขับขี่รถสาธารณะรวมไปถึงผู้ที่ซื้อธุรกิจแฟรนไชส์ในโครงการของธนาคารนะครับวงเงินสินเชื่อ 100,000 บาท และก็กลุ่มที่3ครับเป็นกลุ่มของผู้ประกอบการธุรกิจขนาดเล็กนะครับจะต้องมีสถานที่ ที่ใช้ในการประกอบกิจการที่แน่นอนและก็มีเอกสารแสดงความเป็นเจ้าของด้วยนะครับวงเงินสินเชื่อ 300,000 บาทครับผู้ที่สนใจสามารถที่จะลงทะเบียนเพื่อขอสินเชื่อดังกล่าวได้แล้วนะครับผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน www.gsb.or.th จนถึงวันที่ 30 กันยายน 2565 นี้นะครับ มาถึงช่วงของกิจกรรมครับเรา บอกท่านผู้ฟังก่อนว่าวันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน เราจะมอบกระปุกออมสินดอกไม้ประจำวันและก็ตู้ ATM จากธนาคารออมสินนะครับจำนวน2รางวัลด้วยกันเพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับแล้วก็ส่งคำตอบของท่านผ่านมาทาง SMS ที่หมายเลข 4221075 นะครับ 4221075 หรือว่าทาง Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็ได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครในทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละ1ท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้ร่วมส่งเสริมการออมแบบต่อเนื่องกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ5ซึ่งถ้าหากว่าฝากครบกำหนด5เดือนแล้วเนี่ยนะครับก็จะได้รับดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 0.35 ต่อปีนะครับการเปิดบัญชีขั้นต่ำต้องเปิด 10,000 บาทสำหรับโดยคุณสมบัติของผู้ที่จะเปิดบัญชีนั้นนะครับถ้าหากว่าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยจะต้องมีอายุตั้งแต่7ขวบหรือว่า7ปีขึ้นไปนะครับนี่เป็นข้อมูลทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับร่วมส่งเสริมการออมอย่างต่อเนื่องกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ5ซึ่งหากฝากครบ5เดือนครบกำหนด5เดือนนะครับก็จะได้รับดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 0.35 ต่อปีนะครับการเปิดบัญชีต้องเปิด 10,000 บาท ซึ่งผู้ที่จะฝากหรือว่าเปิดบัญชีได้จะต้องเป็นบุคคลธรรมดาที่มีอายุ ตั้งแต่7ปีหรือว่า7ขวบขึ้นไปนะครับนี่เป็นข้อมูลครับส่วนคำถามนะครับ ถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินครับได้ร่วมส่งเสริมการออมอย่างต่อเนื่องนะครับได้การออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ5ซึ่งถ้าหากฝากครบกำหนด5เดือนแล้วนะครับก็จะได้รับดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 0.35 ต่อปีการเปิดบัญชี ขั้นต่ำต้อง เปิดบัญชี 10,000 บาทนะครับซึ่งคุณสมบัติของผู้ที่จะเปิดบัญชีถ้าเป็นบุคคลธรรมดานะครับคำถามคือต้องมีอายุ ตั้งแต่กี่ปีขึ้นไปหรือว่ามีอายุไม่ต่ำกว่ากี่ปีส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่3กุมภาพันธ์2565นะครับเป็นผู้โชคดีจากกรุงเทพมหานครขอแสดงความยินดีกับคุณสุวรรณาเชียงแหวนด้วยนะครับ เอาละครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของปัญหาอ้อยสดนะครับมีสิ่ง เจือปนพูดคุยกับคุณสามารถน้อยวัน ผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และแผนงานสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณสามารถครับ
ครับ สวัสดีครับคุณพิรพัฒน์ครับ
ครับ ตอนแรกคิดไหมครับว่าจะเจอปัญหานี้เนี่ยคุณสามารถฮะ
ก็คิดไปเหมือนกันครับ เพราะว่าปีที่แล้วมีบทเรียนเหมือนกันนะครับแต่ไม่คิดว่าครั้งนี้จะอะไรครับ
อ๋อเหรอฮะอ๋อ
จะค่อนข้างรุนแรง
รุนแรงกว่าอ๋อครับมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะเล่าให้ฟังหน่อยครับคุณสามารถ
ความจริงมันต้องสืบนี่ครับ คือ อ้อยสดยอดยาวเนี่ยความจริงมันไม่ได้เกิดเป็นการทั่วไปนะครับ
ครับ
เขาอาจจะเกิดที่เป็นปัญหาตัวหลักนี้ก็คือที่คือภาคกลางนะครับ
ครับ
ภาคกลางเนี่ยปกติแล้วเขาก็ไม่นิยมตัดอ้อยไฟไหม้อยู่แล้วนะครับ
อ่า
แต่มันมีประเด็นที่ต้องพิจารณาประกอบหลายปัจจัยนะครับ อันที่หนึ่งเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องของแรงงานนะครับ แรงงานที่ตัดอ้อยสดเนี่ย
ครับ
นะครับอ้อยสดอันหนึ่งก็คือเพื่ออะไรครับ ประหยัด อะไรประหยัด ค่าแรงตัวเองนะครับคือหาเพิ่มค่าแรงตัวเองก็คือแบบตัดแล้วก็โค่นแล้วก็นอนเลย
ฮะฮะ อ๋อ
ตัดทีเดียวนะครับ หมายถึงว่าไม่ต้องมาสางใบตัดยอดอะไร
อ๋อตัดหญ้าตัดโคนเลยนะฮะง่ายๆอ่า
ตัดโคนนี่ครับจับโคนจับวาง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 เลย
ครับครับ
คือถ้าเป็นรถตัดอ้อยมันก็ดีอย่างรถตัดอ้อยมันก็จะตัดให้ตัดบนด้วยนะครับ
อ่าครับ
ตัดในนั้น แต่ว่าถ้าเป็นแรงงานปุ๊บเนี่ยมันก็จะตัดทีเดียวแล้วก็วางแล้วก็รถใช้รถคีบเลยครับ คีบแล้ววางเลย
อ๋อเหรอฮะไม่ตัดยอดไม่แรงสิ้นไม่มีการสางใบด้วยอ๋อ
ครับ ไม่เลยครับ ไม่เยอะมาครบเลยครับ มา เขายังเหมือนกับทั่วไปก็ถือว่าเอ๊ะเอาอ้อยไปปลูกหรือยังไงตัดแบบนี้นะครับคือ
อ่า
ตัดพันธุ์อ้อย คือตัดพันธุ์อ้อยเขาตัดแบบนี้อยู่แล้วนะครับ
<laughs> นึกภาพออก นึกภาพออกเพราะถ้าเกิดจะเอาไปทำพันธุ์ไปปลูกใหม่มันต้องตัดโคนใช่ไหมฮะแล้วก็
ตัดแหละฮะแล้วเพื่อไม่ให้
ตัดลำออกมาอืม
เพื่อไม่ให้ตามันช้ำต้องเอากาบใบห่อไว้นะครับคนไทย
อ่าครับครับ
อันนี้เหมือนตัดไปปลูกเลยนะครับ แต่ว่าเอาจริงคือเอาส่งโรงงาน
ครับ
ครับ
แล้วยังไงต่อฮะ
อันนี้มันจะเป็นความเสียหายอย่างหนึ่งครับคือถ้าเทียบกันนะครับ
อืม
ตอนนี้อย่างภาคกลางที่เราที่มันเป็นประเด็นเนี่ยครับ คือเวลาเอาไปผลิตน้ำตาลใช่ไหมครับผลิตน้ำตาลเนี่ยยิวน้ำตาลมันจะต่ำทันทีเลยครับ
อ๋อเหรอฮะ
เพราะว่าเวลาเราตัดอ้อยรถคันหนึ่งอ่ะ 25ตันนะครับรถบรรทุกหนึ่งคัน25 ตันนะครับ
อ่า ครับ ครับ
ถ้ามันเป็นใบละ2 ตัน
โอ้โห
นะครับ
ใบมันไม่หนักนะฮะ
คือกลายว่า อุ๊ย ก็มันเยอะขนาดนั้นนะครับ 25 ตันนะครับ
นั่นสิฮะ โอ้โหใบ2 ตันนี่
คือคันหนึ่งในเขาขายเขามีใบน่ะ เป็นน้ำหนักใบน่ะ2 ตัน
อ่า
งั้นเวลาผลิตน้ำตาลจริงๆนะจะผลิตน้ำตาลจากเนื้ออ้อยที่23 ตันนะครับ
ครับใช่ครับ
มันไม่ได้ผลิตจากเนื้ออ้อยที่ 25 ตัน
25 อืมหายไป2 ตัน
อย่างนี้นะครับ เนี่ยกลายเป็นว่าอันที่หนึ่งก็คือ น้ำตาลก็ไม่ได้นะครับ
เดี๋ยว
แล้ว
เดี๋ยวนะคุณสามารถประทานโทษถ้าหนึ่งคัน25
โรงงานเนี่ย
ตันหายไป2 ตันฤดูหนึ่งกี่คันฮะ
ครับ โอ้โห เป็นแสนคันนะครับ
คูณเอาเองกันแล้วกันว่ากี่ตันนะเป็นใบอ้อยเนี่ยโอ้โหเยอะเยอะมากเยอะมาก
ใช่ใช่ครับใช่ คือตอนนี้อย่างยกตัวอย่างเลยครับ อย่างภาคกลางกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
ครับ
คือเวลาเขาผลิตน้ำตาลอ้อยตันหนึ่งเนี่ย เขาจะได้ ได้น้ำตาลเนี่ยอ้อยตันหนึ่งได้น้ำตาลอยู่ที่ประมาณ100 103 104ที่เกือบถึง110แล้วนะครับกิโลกรัมต่อตันอ้อย
ห้าฮะ 110 กิโลต่อหนึ่งตันอ้อยครับ
ครับภาคกลางอ่ะ ยังได้แค่90กว่าเองนะครับ
โอ้ขาดไปเยอะนะฮะ
92ถ้าเทียบกันนะครับในอ้อยตันหนึ่งเห็นไหมครับตอนนี้
10กว่าโลนะโอ้โห
ใช่ครับนี่แหละครับอันนี้คือประเด็นเลยนะครับว่า
อืม
ทำให้ราคาอ้อยถึงสองภาคเนี่ยราคาอ้อยก็จะต่างกันด้วยนะครับ
ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจริงๆปัญหามันเกิดจากที่เขาไม่เข้าใจหรือว่าเขาอยากจะแบกน้ำหนักหรือว่าจะอยากจะบวกน้ำหนักนะประธานโทษ
ผมไม่แน่ใจว่าเราคุยได้ไหมเพราะว่าจำได้ไหมครับว่าคราวที่แล้วเนี่ย
ได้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 
ปีที่แล้วเรามีมาตรการช่วยเหลืออ้อยสดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่จำได้ครับ
ที่ว่าที่เรื่อง PM 2.5 เนี่ย
อ่าครับครับครับ
เรามีส่วนเพิ่มให้ชาวไร่เนี่ยอ้อยสดเนี่ย ตันละ120 บาท
ครับ
ครับ แล้วพอปีนี้พอมีมาตรการเรื่องอ้อยไฟไหม้ว่าเราจะพยายามลดให้ได้มากที่สุดคือปีนี้ตั้งเป้าอ้อยไฟไหม้เนี่ยเหลือร้อยละ 10นะครับร้อยละ10เนี่ย
ครับ
พอร้อยละ10ปุ๊บเนี่ยแล้วปีนี้มันจะเป็นประเด็นอย่างนึงคืออ้อยมันเพิ่มขึ้นกว่าปีที่แล้ว
อืม
คืออย่างณวันนี้นะครับในเทียบเดียวกันวันนี้เราหีบไปอ้อยไป50กว่าล้านตันแล้วนะครับณวันนี้นะครับนั้นเวลาพูดเรื่องนี้ปั๊บเนี่ยไอ้อ้อยสดเนี่ย
ฮะ
คือก็คาดหวังว่าจะมีโอกาสช่วยเหลืออีก
อืม
ถ้าอ้อยไฟไหม้ลดลงไปได้ตามเป้าหมายนะครับ
แต่ทีนี้มันกลายเป็นไปบวกความเสียหายเข้าไป
ใช่
<laughs> บวกต้นทุนเข้าไปอีกตรงนี้นะอืม
ทีนี้ ครับครับครับเพราะแล้วอ้อยมากเสร็จเนี่ยตอนนี้เราเครื่องจักรกลการเกษตรเครื่องเก็บเกี่ยวอ้อยมันไม่พอด้วยไงครับ
อ่าปัญหาใหญ่อืมเข้าใจแล้ว
แล้วเสร็จแล้วพอเรามันมีรถตัดอ้อยประเภทหนึ่งที่ใครผมเรียกว่าแรปเตอร์นะครับ
กับ
มันตัดแบบตัดแบบรถไถติดข้างๆรถไถนะครับข้างรถ
ฮะ
แทรกเตอร์เนี่ยตัดโคนอย่างเดียวครับจับนอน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 เลย
อ๋อตัดโคนแล้วขึ้นมาแล้วก็นอนไปเลยไม่ได้ตัดยอด
ครับเหมือนรถไถวิ่งผ่านแบบไปตัด
อ๋อ
รถตัดหญ้าครับเหมือนตัดหญ้า
อันนี้เราไม่เอ่ยยี่ห้อแล้วกันนะแต่ผมนึกออกแล้วนึกออกแล้วนึกออกแล้วโอเคเป็นรถที่ขนาดไม่ใหญ่เท่าไหร่นะฮะพูดง่ายๆอืม
<laughs> ครับ ใช่ครับครับเหมือนตัดหญ้าหรือวางนอนแล้วก็คีบใส่รถใส่รถ
ฮะฮะ ซึ่งมันไม่ได้สิฮะไอ้งั้น
ใช่ครับมัน <laughs> ไอ้นี่มัน นี่แหละครับนี่ก็เลยว่าเอ๊ะ แต่อันนี้เรา ก็มีมาตรการ เนี่ยป้องกันนะครับคืออ้อยสดยอดยาวเนี่ยอ้อยสดยอดยาวถ้ามันเข้าโรงงานเนี่ยก็จะถูกตัดตันละ20
<laughs> ครับ
บาทด้วยนะครับ
อ๋อ
ตันละ 20 บาทแล้วเราจะถือว่าเป็นอ้อยที่มีประวัติ แบ็คลิสต์เหมือนอ้อยไฟไหม้เลยครับ
อืม เดี๋ยวฮะ
จะไม่ได้รับการช่วยเหลือด้วยนะครับ
อ๋อครับแสดงว่าเราทางโรงงานก็ต้องการแบบว่ามาถึงแล้วใช้ได้เลยอะนะฮะภาษาชาวบ้าน
ครับครับ
ไม่อยากจะต้องมาตัดถ้ามันเป็นทุกอย่างเป็นต้นทุนหมดเลยซึ่งถ้าปริมาณน้อยๆเนี่ยก็พอว่าอยู่แต่ว่าโหปริมาณทีหนึ่งเป็น ไม่รู้กี่แสนตันกี่หมื่นตันนี่มันเยอะนะฮะพูดถึงว่า
ครับ
อืม
ถือว่าเยอะเยอะเยอะครับ
มันมีทางออกทางอื่นยังไงที่จะแก้ปัญหานี้ได้คุณสามารถครับ
ก็ ยกเคสตัวอย่างในเราเพิ่งไปแก้ปัญหา เมื่อมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเองในสำนักงานเนี่ยนะครับคือ
ครับครับ
เราไปจับมือกับโรงงานในกลุ่มลุ่มแม่น้ำแม่กลองนะครับ
ครับ
ภาคก็คือตรงภาคกลางทั้งหมดนะครับกาญจนบุรีสุพรรณบุรีราชบุรี
ฮะ ราชบุรีสมุทรปราการใช่สุพรรณบุรีอืม
จะอยู่ประมาณตรงนี้แหละครับมันมีทั้งหมด9โรงงานนะครับ
ครับ
เราจับมือกับ MOU กันเลยนะครับทั้ง9โรงงานเนี้ย
ครับ
จะอะไรนะครับจะร่วมมือกันไม่เอาอ้อยสดยอดยาว
อืม
ถ้าเข้าโรงนี้เสร็จโรงนี้ต้องปฏิเสธไปโรงถัดไปก็ต้องปฏิเสธเหมือนกัน
อืม อืม
จนกว่าเขาจะไปเอาออกไปตัดยอดแล้วก็กลับเข้ามาใหม่
ฮะ
นั่นแหละครับถึงอย่างนั้นครับ
ครับ แล้วเรา
ตั้งแต่มันตั้งแต่ตรุษจีนตั้งแต่ต้นเดือนมาแล้วนะครับที่ทำแบบนี้
อ๋อเหรอฮะการตัดยอดเนี่ยมันยากไหมฮะหรือว่ามันขึ้นอยู่กับอะไรทำไมก็ถึงไม่ตัดเพราะอะไร
ก็ถ้า คนไหนคิดไม่ดีก็คือนั้นเจตนาก็อันหนึ่งนะครับ
อ๋อ
แต่ว่า อันนั้นก็อันหนึ่งแต่ว่าถามว่ามันต้องตัดไหมมันต้องตัดเวลาเก็บเกี่ยวแต่ว่า
รู้อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
เราใช่รู้อยู่แล้วครับ
อืม
คือเวลาตัดอ้อยสดจริงๆเนี่ยคืออ้อยลำหนึ่งถ้าตัดอ้อยสดตัดยอดตัดใบเนี่ย
ครับ
เวลาลำหนึ่งอ่ะจะต้องใช้มีดเกี่ยวไปเกี่ยวมาประมาณ 4-5 ครั้งนะครับเห็นไหมครับตัดโคนชุบแล้วก็สางใบ
ครับ
ก่อน2ที
อ่าสองทีให้รอบ
นะครับแล้วก็ตัดโคนแล้วก็ตัดยอดแล้วก็เก็บใบอีกรอบหนึ่ง
อ่า อ่ากับ
ประมาณ 4-5 ครั้ง
4 ถึง 5 ครั้งอืม
ลำหนึ่ง ว่าถ้าตัดแรงงานปุ๊บเนี่ยตัดโคนทีเดียวอันนี้แรงกว่าทีเดียวง่ายกว่า
ง่ายกว่าแต่ว่าผลที่เกิดขึ้นจากนั้นไปล่ะครับ
<laughs> คือกลายเป็นว่าคือตัวเขาเองอาจจะไม่คิดอะไรนะครับแต่ภาพรวมของเขต
ฮะ
ของชาวไร่ที่คนทำดีเนี่ยจะถูกดึงไปด้วยนะครับเพราะโรงงาน
อ๋อ
ก็ทำอะไรไม่ได้ครับเพราะว่า
มันมาแล้วนะฮะ
น้ำตาล เข้ากระบวนสกัดเข้าเป็นกากเข้าไปแล้วเนี่ย
ครับ
มันก็ดูดซับน้ำตาลออกไปนะครับ
อืมนี่อันนี้คือกระบวนการถ้าเกิดว่ามันมีเศษพวกนี้เจอปนเข้าไปมันจะมีปัญหาอย่างนี้นะฮะนั่งง่ายๆเลย
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำยังไงก็ได้โจทย์คือทำยังไงก็ได้เอาเฉพาะเนื้ออ้อยอย่างเดียวที่จะเข้าไปในโรงงานน้ำตาลได้
ครับถูกต้องครับก็จริงครับ
ใช่ไหมฮะ กับเพื่อให้ได้ปริมาณน้ำตาลสูงสุดเท่าที่จะทำได้ว่างั้นเถอะ
ครับ
นะครับเอาทีนี้เอาละถ้าเป็นเจตนาไม่ดีมันก็ไม่ควรเกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดเป็นที่บอกชาวบ้านเขาไม่รู้เนี่ยเป็นไปได้ไหมฮะ
ครับผม เออ ผมว่า
หรือยาก
ชาวบ้านเนี่ยเขาแยกออกนะครับคือความจริง
เขาต้องรู้นะ
ใช่ใช่ครับ
อืม
เป็นเรื่องปกตินะครับว่าคุณจะส่งอ้อยเข้าโรงงานเนี่ย
ครับ
รู้ว่ายอดกับใบมันไม่มีน้ำตาลอยู่แล้วนะครับ
ใช่ใช่ มันสามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้นะไม่ใช่ไม่ได้
<laughs> ใช่ครับความจริงทิ้งไว้ตรงนั้นนั่นนะครับ
อืม ครับ
ทิ้งไว้ตรงนั้นแล้วเดี๋ยวเขาจะไปเก็บใบอ้อยอะไรพวกนั้นเองครับภาคกลางน่ะ
อ๋อ
คือเขาอาจจะมี อะไรนะความขัดแย้งกันอยู่ในนี้เพราะว่าบางครั้งคนทำดีก็มีนะครับตัดอ้อยทิ้งแล้วก็ไปม้วนใบส่งเป็นอะไรครับทำเป็นเชื้อเพลิงต่อ
ฮะฮะ อ่าครับ
เขาก็ทำก็มีคนทำด้วย <laughs> ทำเยอะด้วยนะครับ
อืม หรือเจตนาอะไรเอออันนี้น่าคิดแล้ว
<laughs>
มีสมมุติฐานหลายข้อแล้ว
ครับผมครับ
<laughs> นะครับแต่เอาละเราก็ต้องหาทางแก้ปัญหาต่อไปทีนี้ว่า ทางออกที่บอกกับเกษตรกรเนี่ยนะครับเราก็ต้องอธิบายกันใช่ไหมฮะโดยหลักการ
ใช่ใช่ครับอันนี้เรื่องนี้เราเหมือนกับทางสำนักงานเองก็จะมีไลฟ์สดเรื่องนี้ครับทุกวันศุกร์นะครับก็
ครับ ครับ
จะติดตามเรื่องนี้นะครับแล้วตั้งแต่ MOU กับโรงงาน9โรงเนี่ย
ฮะ
เราก็ตามสถานการณ์ตลอดเลยนะครับว่า
อืม
พฤติกรรมนี้ยังมีอยู่ไหม
อืม
นะครับ
ครับดีขึ้นไหมครับ
ดีขึ้นครับดีขึ้น
ดีขึ้นอืมครับ
เพราะเราต้องค่อยๆต้องอะไรต้องคอยติดตามด้วยเพราะว่าไม่งั้นมันจะเป็นตัวอย่างให้ภาคอื่นทำแบบเดียวกันด้วยไงครับ
แต่ภาคอื่นถ้ารู้ว่าทำแล้วมันไม่ work เขาก็คงไม่ทำมั้งครับคุณสามารถภาคอื่นไม่มีปัญหาใช่ไหมฮะโดยหลักการแล้ว
อ่าใช่ครับ เออก็มีบ้างแต่ไม่มากครับแต่ไม่มากไม่เอาเป็นแบบ
มีไหมฮะมีบ้าง
เหมือนให้เราเข้าใจว่าเป็นเจตนาเลยนะครับ
อ๋อคือมันอาจจะหลุดมาบ้างต้นหนึ่งก็อาจจะเหลือเศษๆนิดหน่อยอันนี้ไม่เป็นไรพอได้อยู่
อ่า ใช่ครับอันนี้พอนี้ได้อยู่ครับ
ฮะแต่ถ้าเกิดเล่นมาทั้งโคนเลยแล้วใบเบยไม่สางออกเลยอันนี้มันเจตนาแล้วนะฮะชัดเจน
อันนี้ <laughs> ครับผม
<laughs> เอาล่ะเข้าใจได้เพราะฉะนั้นก็เราต้องหาทางออกร่วมกันนะครับคิดว่าน่าจะมีปัญหาอะไรไหมฮะ
ปีนี้ ก็คือปัญหาคือถ้าเราแก้เรื่องนี้เสร็จเนี่ยปัญหามันจะตามมาเล็กน้อยคือว่า
อ่า
ระยะเวลาการเปิดหีบอาจจะต้องทอดยาวนะครับถ้าเรากำกับ
อ๋อ
แต่ว่าอ้อยมันเยอะด้วยอย่างที่เราคาดการณ์อย่างทุกปีมาเราจะปิดหีบ อ่า ปีนี้อาจจะถึงมีนาปลายมีนาเลย
ปลายมีนาอืม
ปลายมีนาถึงต้น นั่นเลยครับเพราะว่าเราเอาอ้อยที่คุณภาพดีเข้าแต่ก็ปลานี่ก็ต้องใช้เวลาครับ
ครับ อืมครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วยๆกันนะฮะอุตสาหกรรมอ้อยปีนี้เป็นไงบ้างฮะ คาดการณ์ยังไงบ้าง
สถานการณ์ตอนนี้ราคาตลาดโลกตกมาแล้วนะครับ
อืม
เริ่มตกแล้วนะครับ
อย่างที่เราเคยคุยกันเลย
ใช่ครับตกมานะครับ เราก็กังวลอยู่ว่า ราคาอ้อยขั้นสุดท้ายจะเป็นอย่างไรนะครับ
ครับ
แต่ว่าเราก็ทำราคาไว้ได้ดีแล้วครับเอาตัวรอดได้นะครับแต่ปีหน้านะครับ
ฮะพอได้อยู่อืม
ครับแต่ปีหน้ามาทำสถานการณ์อีกทำเห็นราคาอีกแบบหนึ่งว่า
ครับ
เอ๊ะชาวไร่จะคิดยังไงว่าราคามันเหมือนมีแนวโน้ม ลงมาสักนิดหนึ่งนะครับอ้อยปีหน้าอาจจะไม่เท่าปีนี้อย่างเงี้ยนะครับนี่เราก็กังวลอยู่นะครับ
อืม อืม ครับ
พยายามจะหาอะไรครับแหล่งรายได้เพิ่มเติมให้กับอุตสาหกรรมนี้ครับ
ฮะฮะ หรือถ้าจะไปปลูกอย่างอื่นลดพื้นที่ลงมาก็เป็นอีกมาตรการหนึ่งใช่ไหมฮะ
ครับใช่ถูกต้องครับ
ซึ่งสามารถเขาเรียกกำหนดการล่วงหน้าได้ทำนองนั้น
ได้ครับได้เพราะว่าอ้อยมันเป็นพืช
ได้
crop year นะครับมันต้องมองไปไกลๆครับ
ครับ ครับแต่ว่าดูแล้วเนี่ยทิศทางของตลาดน้ำตาลทรายในบ้านเราก็ยังโอเคอยู่ทีนี้
อ่ะ
เขาเรียกอะไรครับเอาไปทำเป็นพืชพลังงานเนี่ยมันสัดส่วนเป็นยังไงบ้างตอนนี้คุณสามารถนะ
เออของเราตอนนี้ใน
ได้ใช้ไหมฮะ
ตอนนี้ก็ถือว่ายังใช้กากน้ำตาล100%อยู่นะครับ
อ๋อครับ
เพราะว่า อะไรครับคือต้นทุนของเอทานอลตอนนี้มันก็เลยสูงไปด้วยไงครับ
ครับ
นะครับแต่ว่า
นั่นแหละพวกผมก็เลยน้ำมันขึ้นเนี่ย
การใช้น้ำมัน <laughs>
<laughs> ฉะนั้น วัน
เดี๋ยวก็ฮะ
นั้น เชิญต่อฮะเชิญต่อคุณสามารถเชิญต่อครับ
เชิญครับ คืออย่างนี้ครับคือถ้าสถานการณ์แบบนี้ เราถ้าพลังงานมันใช้เพิ่มขึ้นนะครับเราก็อาจจะสวิตช์เอาน้ำตาลเนี่ย มาเป็นเอทานอลเพิ่มขึ้นด้วยครับนอกเหนือจากกากน้ำตาลนะครับเอาน้ำตาลดิบมาทำเลยนะครับ
อืม อืม อ๋อฮะ ก็มีโอกาสจะเป็นไปได้เพราะฉะนั้นมันจะต้องสวิตช์ไปสวิตช์มาอยู่อย่างนี้นะฮะเรื่อยๆนะครับเอาละก็ติดตามกันเอาเป็นว่าสำหรับพี่น้องเกษตรกรถ้าตอนนี้มันเลยฤดูการ
ได้ครับผม
หีบยังฮะ
โอ้กำลังหีบอยู่ครับ
กำลังหีบอยู่ตอนนี้เลย
ช่วงนี้ครับอันนี้กลางหีบนะครับนี่ 50 ล้านตันนะครับนี่กลางหีบ
อ๋อกลางแล้วเหรอฮะอ๋อ เพราะฉะนั้นถ้าเรายังมีเวลาที่จะบอกกับพี่น้องเกษตรกรได้สิฮะคุณสามารถนะ
ใช่ครับนี่อันนี้ครับที่คุณพิรพัฒน์ คุยกันเนี่ยครับมาในช่วงเวลาที่เราต้องช่วยกันแก้ไขปัญหาเลย
ครับอยากจะบอกอะไรเขาฮะเรื่องของอ้อยเนี่ยฮะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวไร่อ้อยนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าจะเอาอ้อยคุณภาพเนี่ยมันต้องแลกกับต้นทุนที่สูงมานิดนึงนะครับ
อืม
แต่ผมคิดว่าผลตอบแทนที่ได้เนี่ยก็จะดีกว่าที่ท่าน ทำอะไรนะทำเหมือนกับ ประโยชน์ส่วนตนอย่างฝ่ายเดียวเนี่ยครับวันนี้ท่านอาจจะในภาพรวมมันจะไม่ได้อะไรเลย
ครับ อ๋อครับ
ครับผม
ครับแล้วก็ สำคัญที่สุด คือเรื่องของการลดต้นทุนเนี่ยยังจำเป็นอยู่ใช่ไหมฮะ
ยังจำเป็นครับเพราะว่านี่เป็นจุดแข็งของเราที่ว่าถ้าลดได้เนี่ยเราจะแข่งขันกับใครก็ได้ในโลกนี้นะครับ
อืม ก็มีโอกาสไหมฮะ
มีครับมีครับมีเนี่ยอย่างในช่วงฉกฉวยเนี่ยเดี๋ยวเรามีเทคโนโลยีถ้ามีน้ำมีอะไรเพิ่มมากขึ้นการให้น้ำเนี่ยนะครับผมว่าประเทศไทยสู้ได้หมดครับ
ครับน่าสนใจเอาละเดี๋ยวติดตามกันต่อวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนขอบพระคุณมากนะครับคุณสามารถครับ
ครับผมครับครับผมครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับคุณสามารถน้อยวันผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และแผนงานสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับในช่วงเจาะเศรษฐกิจคุณผู้ฟังครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับช่วงเก็บตกเศรษฐกิจวันนี้วันศุกร์นะครับก็จะพูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมกรรมการธนาคารออมสินและอดีตกรรมการผู้จัดการธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยนะครับเรื่องราวของ SME ด้านบริการด้านอาหารและก็ด้านโรงแรมซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาค บริการนะครับจะต้องเตรียมพร้อมอย่างไรเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวจากซาอุดิอาระเบียซึ่ง เขาจะเปิดเที่ยวบินปฐมฤกษ์ของซาอุดิแอร์ไลน์เนี่ยวันเดือนพฤษภาคมนี้ก็อีกไม่กี่เดือนนี้แล้วนะครับเดี๋ยวคุยกันในช่วงเก็บตกเศรษฐกิจครับส่วนคำถามครับเราถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับได้ร่วมส่งเสริมการออมอย่างต่อเนื่องกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ5ซึ่งถ้าหากว่าฝากครบ5เดือนนะครับจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 0.35 ต่อปีคำถามคือการเปิดบัญชี ต้องเปิดขั้นต่ำ 10,000 บาทเนี่ยนะครับผู้ที่จะเปิดหรือว่าผู้ที่จะเปิดบัญชีจะต้องมีคุณสมบัติเป็นบุคคลธรรมดาซึ่งจะต้องมีอายุตั้งแต่กี่ปีขึ้นไปนะครับ ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ